<laughs> ลูกนี้ก็สุกแล้ว นี่เลย ผักผลไม้หลังบ้านเรานะคะ นี่เลยลูกพีชกับแบล็คเบอร์รี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะข้าวโพดหลากสีที่เราปลูกไว้ หลายสีมากหลายพันธุ์หลายชนิดเลยนะคะอยู่ตรงนี้ นี่ก็สีขาวค่ะ ลักษณะดี เขาเก็บไข่ไก่ได้ไหม เสียงดังมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มกับทีมจะมาอวดทุกคน ต้นพีชต้นเนกกาลีนและผักผลไม้หลังบ้านที่เรามีในตอนนี้นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นลูกพีชหลังบ้านของเรานะคะ นุ่มๆอยู่นะคะ ดกมากๆเลยปีนี้ มันเพิ่งเริ่มสุกได้ไม่กี่วันนี้ส้มเด็ดกินวันละลูกสองลูกนะคะ สวยงาม กินเต็มปากเลย ดกหลายก็ได้ เดี๋ยวงามันก็สิหักอุ้ยลูกนี้ก็สุก ลูกนี้กำลังสุกนะคะ เราต้องเด็ดมันออกนะคะ ทุกคนไม่งั้นมันจะกิ่งมันจะหักนะคะ ลูกพีชหลังบ้านของเราเอง ปลูกได้แค่ไม่กี่ปีก็ติดหมากดกมากๆนะคะ มาทางนี้ค่ะทุกคนส้มจะให้ทุกคนดูองุ่น ที่ส้มเอาบังเล้าไก่ไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของส้มนะคะ คือเป็นเขตที่แบบว่าไม่ให้เขาออกมาหรือไม่ให้หมาแมวเข้าไปหาเขาได้นะคะ ไก่ ตอนนี้ส้มปลูกต้นองุ่นค้างเป็นค้างขึ้นไปนะคะ ดูองุ่นของส้ม อุ้ยต้นนี้เยอะ หักซะละ นี่นะคะองุ่น เห็นไหมคะทุกคนเป็นพวงองุ่นหมดเลย นี่นะคะ พวงองุ่นทั้งหมดเลย นี่นะคะ มันเป็นเล้าไก่นะคะ ไก่เราอยู่ข้างล่างนั้น เห็นไก่ไหมคะทุกคน เราปลูกองุ่นขึ้นไปเพื่อว่าให้มันเป็นร่มให้ไก่นะคะ ปีนี้อุ้ยประสบความสำเร็จมากปีนี้เลย อย่างสวย นี่ยังไม่โตนะคะ ทุกคน มันมีไอ้ที่รากดินอยู่ก็มีนะคะ แบบเยอะมาก นี่เลยทุกคน คืออย่างดกนะคะ เนี่ยรากดินอยู่นี่เลยเป็นพุ่มๆเลยนะคะ ตรงนี้มีแต่องุ่นทั้งหมดเลยนี่ เต็มดินอยู่ แต่มันยังลูกเล็กอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนส้มเก็บองุ่นส้มจะมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง ไหม นี่ก็จะเป็นดอกทานตะวันนะคะ เริ่มแก่แล้วนี่ ดอกทานตะวัน <laughs> ปลูกไว้ให้ไก่กินคนกินด้วย แล้วก็ไอ้ดอกมันนี่ผึ้งที่เราเลี้ยงไว้มันก็จะมาตอม หาอาหารผสมเกสร เดินตามส้มมาค่ะทุกคน ตามส้มมาเลย นี่ก็จะเป็นข้าวโพดของเรานะคะ ต้นอย่างสูงเลย ดูผึ้งที่เราเลี้ยงไว้ มันมาตอมดอกข้าวโพด คือ ดอกข้าวโพดของส้มมันมีหลายสีนะคะ A different color look at that <laughs> เพราะว่าส้มปลูกข้าวโพดหลายชนิดนะคะ อยู่ด้วยกัน มันก็เลยเป็นดอกข้าวโพดหลายสี ว้าว โอเคค่ะ ทุกคนตามส้มมาทางนี้ค่ะ ส้มจะพาทุกคนไปดูหมากแบล็คเบอรี่ ทับทิมหมากพิลานะคะ หมากพิลา ภาษาอีสานเรียกว่าบักพิลาเนาะ อันนี้ อุ้ยมาเบิง หมากแบล็คเบอรี่หลังบ้านเรานะคะ หมากแบล็คเบอรี่หลังบ้านเรา รากดินอยู่เด้อ ปลูกได้ปีเดียวนะคะ ได้กินหมากแล้ว แล้วส้มจะเด็ดให้ทุกคนดู อุ๊บ ตกขี้ดิน ต้องล้างก่อนนะคะนี่ อันนี้ส้มไม่รู้ว่าต้นอะไรคะ เขาเรียกว่าต้น ใบผงชูรสหรือเปล่าคะ ทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ ใต้วิดีโอให้ส้มด้วยนะคะ ทุกคน ส้มไม่รู้ว่ามันเป็นใบอะไร ส้มเห็น เพื่อนคนลาวเขาเอามาให้เขาเอามาลวกให้กินนะคะ กับแจ่วเนาะแซ่บหลายเด้อ ก็เลยเอามาปลูกนะคะ เขาก็เลยขอเขามาปลูกด้วย เนี่ยเลยต้นผงชูรสหรืออะไรสักอย่างนะคะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย มันสับปะหลังหรือเปล่า แต่มันส้มคิดว่ามันไม่น่าใช่มันสับปะหลังนะคะ บักอีตู่หรือใบแมงลัก ส้มให้พี่สาวส่งเมล็ดมันมาจากเมืองไทย นี่เลย ย่าไม่ได้เด็ดนะคะ zucchini อันนี้เราเพิ่งเด็ดไปนะคะ ทุกคน <laughs> เหลือแต่หมากใหญ่อยู่ตรงนี้ อันนี้ใหญ่มากเลย ทุกคนมาดูกันค่ะ <laughs> ใหญ่มากค่ะทุกคน หมาก zucchini เรา มันหลุดออกมาก็เลยเด็ดเลยนะคะ เด็ดทั้งสองอันเลย เอาไปทำอะไรกินได้เนี่ย แบบว่า มันแก่แล้วนะคะ เหมือนฟักทองนะ <laughs> ต้นกระถินของเรากำลังออกหมากนะคะ ส้มได้เก็บยอดมันไปให้เพื่อนๆหลายคนละ นี่เลย ออกหมากแล้วน่ากินเลยนะคะ อ่อนๆกินกับขนมจีนเนาะ กินกับน้ำยาขนมจีนบ้านเรา เดี๋ยววันนี้ส้มกับทีมต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปปลูกแตงไทยนะคะ ทีมได้ทำแปลงไว้ให้แล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้ม และทีมทำวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ